สวัสดีค่ะ <laughs> พาเพื่อนๆมาชมการทำนาวิถีการทำนาของชาวนานะคะ ในการเกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้เกี่ยวแบบเกี่ยวมือนะค่ะนี่ ฮะ เป็นหนังก่อน เกี่ยวมือ นี่ อันนี้ เกี่ยวแล้วเราก็ตากไว้สองสามมื้อถึงให้ยายเทียน ต้องตากไว้ให้แห้งก่อนค่อยมัดนะคะ นี่วิธีการเพิ่นมัดนะคะเดี๋ยวสิกลับกล้องให้ดู อันนี้คือนี่เพิ่นเห็นไหม ใช้ตอกที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ นี่ นี่นี่นี่ เพิ่นก็เหยียบแล้วเพิ่นก็หมุนหมุนหมุนให้แน่นๆเนาะ อันนี้ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำเป็นนะนี่ ตัวเองก็ทำไม่เป็น <laughs> แต่ว่ามาถ่ายหมู่ <laughs> เพิ่นก็สิว่า อันเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นก็หาถ่ายให้หมู่เบิ่งเอาก็เฮาเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะเฮาก็เลยอยากรู้เนาะ นี่เพิ่นก็เอามาท่อนใส่กันแบบ อันนี้ก็เอิ้นว่ากู้ข้าวคือกันนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากู้ข้าวเป็นฟอนเนาะยายเทียนเนาะ อันนี้ขออนุญาตถ่ายทำจากเพิ่นแล้วเด้อค่ะนี่ อิหยังเกาะพ่อหนูเทียนอิหยังเกาะนามสกุลเจ้า <laughs> ไก่ยายแจ่มติ อันนี้เราก็เฮ็ดนาเก่งคือกันเด้อค่ะเฮ็ดสามธงผุนผู้เดียว โอ้เก่งแฮง นั่นเพิ่นก็สิเหยียบจักหน่อยให้มันแน่นๆแล้วเพิ่นก็หมุนตอกเด้อค่ะ อธิบายได้นะ แต่ทำไม่เป็นนะคะ <laughs> เอามาให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้ก็เรียกว่าการกู้ข้าวคือกันจ้า อันนี้ กู้ข้าวแบบนี้คือเฮาเกี่ยว โดยใช้เคียว เกี่ยวมือบ้านเฮาเอิ้นเกี่ยวมือเนาะมันต้องตากข้าวให้แห้งก่อนแล้วค่อยมากู้ไหมคะ กู้เสร็จแล้วก็ไปกองรวมกันไว้ รอรถสีข้าวอีกทีนึง เนาะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเกี่ยว เกี่ยวมือบ้านเฮาเอิ้นก็คือเกี่ยวด้วยเคียวเกี่ยวข้าวนี่แหละ นี่ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เกี่ยวแล้วก็ ตากแดดให้แห้งสองสามวัน แล้วก็ค่อยมามัด เป็นมัดน้อยๆแบบนี้แล้วก็ แล้วก็เอาไปกองรวมกันนะคะผุนเห็นบ่ผุนค่ะกองอยู่น้ำคันนาผุนเต็มอยู่ แล้วก็ ถอยไปท่อนกันอีกไปใส่ล้านไปล้อรถมาสีอีกค่ะหลายขั้นตอนแห้งเลยค่ะชาวนาสัวสิได้เป็นข้าว <laughs> แมนสัวสิได้กินเป็นข้าวเนาะ ซึ่งวิธีการเกี่ยวโดยมือเฮานี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยบ่ค่อยนิยมเนาะ นอกจากกรณีที่ข้าวล้มเยอะๆนี่เห็นบ่คะ นี่ค่ะพุ่นกองตามคณะเต็มอยู่พุ่นนะคะ คันเลี้ยวแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิเอาไปท่อนใส่กันไหมคะเอาผ้าลานมาปูแล้วก็ ไปท่อนใส่กันเป็นกองใหญ่ๆล้อรถมาเกี่ยวมาสีเนาะอันนี้เรียกว่ารถสีข้าว ไม่ใช่รถสีนวดข้าวคือรถเกี่ยวข้าวต่างหากนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อหนูเทียนนะ ที่เป็นวิทยากรให้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ